สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานนะครับขอสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆหมองบอนแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านน้ำครับแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางฝั่งลาวน้ำเด้อครับตลอดจนไอ้ไส้ยิ่งพ่อแม่พี่น้องที่ไปสู่ชีวิตจากบ้านเมืองนอนอยู่ทางต่างแดนน้ำครับ เมื่อนี้บ่าวดินนะครับมาเลาะหน่อไม้ไผ่ป่ามาคนเดียวครับบ่าวบอยล่อให้รถ มาไถหน้าครับเพิ่นว่าสิวานเขานะครับเลยให้บ่าวบอยเพิ่น บอกงัวเบิ่งรถไถน้ำครับบ่าวดินมาคนเดียว นะครับตอนนี้บ่าวดินอยู่พิกัดนะครับลำเซลำห้วยบ้านหนองสางน้อยอำเภอเมืองสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีบ้านเกิดของบ่าวดินเองนะครับตอนนี้อยู่ในป่าดงหญ้าแฝกนะครับ ข้างหลังของบ่าวดินนะครับเป็นป่าเขียวๆชอุ่มคือป่าหญ้าแฝกโบราณนะครับ บ่าวดินสิมาเลาะเบิงว่าสิได้หน่อไม้บ่นะครับหน่อไม้ไผ่ป่าโดนฝนกำลังแตกหน่อแตกแหนงออกมาให้เฮาได้หาอยากหากินนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับฝากติดตามเพจฮอยดินถิ่นอีสานทาง เฟซบุ๊ก นำเด้อครับขอบบุญขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่ถามไทยสารทุกข์สุขดิบกันเข้ามาบ่าวดินได้อ่านเบิดทุกๆคอมเมนต์เด้อครับตอบซาแน่กะขอโทษได้หลายนะครับแต่บ่าวดินกะสิพยายามเข้าไปตอบให้เบิด ทุกๆคนเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันว่าบ่าวดินสิได้หน่อไม้งามๆให้พ่อพี่น้อง แม่แม่ เอฟ ซี เบิ่งบ่ครับสวัสดีครับ ครับกอแหลกแหกหมานครับ อยากฟ้อนอ้อมกอให้เบิ่งเด้ครับพุ่นนะพี่น้องเบิ่งแน่ ผู้ผู้โว้พี่เว่ โอ้ยนี่มันมาถึงหมองครับพี่น้องครับ นี่ครับสวยงามตามท้องเรื่องครับ อุ้ยพี่น้องครับ กอแหลกแหกหมาน นอบักใหญ่พี่น้องครับ อลังการบ่พี่น้องเบิ่งแน่ อุ้ยครับ อาดนอนี่พี่น้อง น้ำก็หลายหลายครับ แล้วนอบักไงนึง มาดินก็หาเหลี่ยมหาลายก่อนนะครับ น้ำกะกอไปน้ำขนหูขนตาครับ บางมือเมียหอดเมียได้กีมน้ำออกจากหนังตาก็มีพี่น้อง เฮ้ยนอใหญ่พี่น้องครับคุณนะ นอแบบสวยๆเลยครับ หนึ่งสองนี่แน่ นี่แน่ โอ้ย แน่พี่น้อง เหลืองอุ้ยห้วยไผ่ปลาครับ ถมพี่น้องถม ถม อีนอนึงอยู่ข้างๆกันนี่ครับ อุ้ยนอนี่ เบิ่งพี่น้องสีขวดให้เบิ่ง ครับ บ่าวดินกับมาหอดแต่เช้าครับเอางัวไปผูกกินข้าวแล้วก็บ่าวบอย อุ้ยนอนี่อีแม่ข่อย สมัยใหญ่มางามแถเต็มคาราเบลเลยพุ่นละ เหลืองอุยหุยพี่น้อง เบิ่งในกล่องซ้ำนี่ข้างนอกแห้งไงครับ นี่บ่าวดินสีซับครับ นี่ ปาด นะ นอบักใหญ่อลังการสวยงาม เอาละกระถมมีน้องทางข้าปล่อยเพิ่นเป็นโบกแนวนี่เพิ่นสิบ่ออกนอง่ายเด้อครับ เอากระถมครับ พี่น้องเบิ่งคลิปอยู่ทางเมืองนอกกดไลค์กดแชร์ วิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาไปให้พ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศเบิ่งในเด้อครับ เป็นกำลังใจให้ลูกหลานในเด้อครับ น้องหนึ่งครับ ไล่อำอายพี่น้องงาน กำลังพ่นเลยครับอันซ้ำนี่กำลังต้มแสบด้วยพี่น้องนี่ นี่ ต้มจิ้มแก้วแซ่บ ไผ่ปลาเฮามันสิกรอบๆนะครับ นี่ครับ ถุงใบคือเก่าพี่น้อง เมิดเมิดครับพี่น้อง โอ้ย เอาดินพอนอหนึ่งอยู่ข้างในครับ นอหนึ่งครับ เสียงอาจสิคอยนี่เด้อครับ เพราะว่าบ่าวดินบ่มีไม้ติดหน้าเอิกครับ แพงบ่าวดินกับบ่มีเงินซื้อดอกครับเอาตามธรรมศาสตร์นี่แหละครับ แม่แม่เพิ่นก็ว่าบ่าวดินคือคอยแท้ บ่าวดินบ่มีไม้ติดหน้าเอิกเด้อครับบ่าวดิน ใส่เสียงแบบธรรมชาตินะครับ ถมครับพี่น้องถม ดินท่ามกับสิกวดยากเลยเด้อครับเพราะว่ามันเหนียวครับ โดนฝนกับสิเหนียวแน่พี่น้อง ถุงมือก็เอาถุงมือเก่าดอกพี่น้องเพิ่นว่าให้เปลี่ยนแน่ถุงมือว่าซั่นบ่าวดินก็เลยเปลี่ยน อันเก่ามาขาดเบิดละโนจอละพี่น้อง คือวัน อาราซาของกับบ่ทนครับพี่น้อง เขาก็น้ำใหม่ก็ ขาดขวกโลด เก้าบาทครับ เศรษฐกิจพอเพียงซื้อมาสองมือเปลี่ยนอีกคู่หนึ่งครับ <laughs> ครับพี่น้องครับ มดขั้นกันหลายหลายเด้อพี่น้องมีน้ำกอน้ำไหมครับ เกียเบิ้งพี่น้อง อ้าว เด้หนอหนึ่งอ้าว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  มาโผล่เห็นอยู่นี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 ่ครับเอากอหน่อไม้นี่ยังบ่หยาดหรอกครับมดแดงสมเบาจริงกับบ่หยาด มดขั้นนี่หน่อยพี่น้องเบิ้งอุ้ยหนอนี่พี่น้องผม ขาวจูนพูน บ่เป็น ตะหักคือเด็กหน่อยหลองเพลงเด้หมดขั้นครับกัดแต่ละเทียนี่โปเบิดครับ โมเมนต์เป็นตะหักเพื่อนมดแดงก็แข่งก็ขาก็เสียก็ผ้าจุ้งแฉ่งจุ้งแฉ่งตี มันกัดโปเบิด นี่ครับ ว้า อุ้ย กูนะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมนะครับเมตตาลูกหลานบ้านห้อยดิน มาหาหน่อใหม่ พอได้ซื้อผงชูรสได้หาได้สิบ ภาษาเบาของเบาดินก็คือได้หาได้สิบก็เอาจังซี่นะครับ อัน แม่แม่ เอฟ ซี บางท่านเพิ่นว่า ได้หาได้สิบจะขายนอละ กิโลละสิบบาทบอกว่าแม่นครับภาษาอีสานบ้านเบาดินได้หาได้สิบก็เอาจังซี่นะครับได้บ่หลายก็เอาความหมายของเบาดินครับ ใบไผ่ปกจังสิก็เคลียร์พี่น้องเคลียร์ เคลียร์ในเคลียร์หาน้องดินนะพี่น้อง เคลียร์พ่อน้องน้องดินครับ ไก่ก็เคลียร์หากินแมง คนอุ้ยเหี่ยงระดังขวกโหลด คนก็เคลียร์หาหน่อใหม่ ทุกอยากหายปากกำกินมันหมก เงินสลึงหนึ่งบาทหนึ่ง เหียลงที่ดินเคลียร์หาจนหยาตาย อ๋อคนทานไฟสายห่างว่ามันเงินเดือนหาเพิ่นว่า <laughs> พี่เด้อครับ มันเป็นเล็กหน่อย ไปงานวัด โอ้นอนนี่ครับพี่น้อง งานดีครับนอนนี่ สมัยแต่เด็กไปงานวัด คุณยายทองคือแม่ของเราดินล่ะครับพาไปขายอ้อย สมัยนั้น อ้อยล่ำละ สลึงครับ เขาก็มีหมอลำ ตื่นขึ้นมายามเช้าไปหาเงินเหรียญหาเหรียญบาทเหรียญสลึงเขาเฮ็ดเฮียน้ำวัดครับ ทุกทุกพี่น้อง เพิ่นว่าเคลียร์ไปเคลียร์มา เห็นก้นฟันไฟสายตาแทะว่ามันเงินเหรียญหาดีใจเบิดพี่น้องมาได้แทะเป็น ก้นทานไฟสายหา มันก็คือพ่อโลดได้พี่น้องคนทานไฟสายรถอย่าเปเลดเปดว่ามันเงินเหรียญหา นี่ครับ เคี่ยแล้วกระถมเอาแล้วก็กระถมไว้ ถมเพื่อให้หน่อมันขึ้นไวๆครับ เบิ่งครับพี่น้องบ่าวดินอยู่หิมเซ่ครับพุ่นตั้งกระตาไว้ฟังพุ่นครับ ก้อนนี้ได้สามหน่อครับ บ่าวดินก็ส่องเบิ่งน้ำ เบิ่งมองที่บ่าวดินเคยขามตอนนี้เลิก ถ่วมหัวเยินมือครับขามบ่ได้แล้วครับ หมดสิทธิ์ข้ามไปหาฝั่งโน้นแล้วครับ น้ำไหลมาน้ำป่าน้ำขุ่นมากครับพี่น้อง บ่าวดินกับบ่ท่านได้ไปยกสะดงน้ำเพิ่นนะหาหน่อไม้ให้แม่ เอฟ ซี ก่อนครับ โอ้ย จักสิหาหยังแหน่ลุ่มปานสิแตกตายก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวมาลุ้นหน่อไม้นำกันครับ เห็นดินแตกๆครับพี่น้อง อืมนี่ไง นี่ไง นี่ไง นางดิน นางดินดินทรายพี่น้องผม ขวดพี่น้องขวด ขาวๆเลยครับ บ่าวดินเห็นดินแตกๆครับ นอบ่ใหญ่แต่ว่าอวบงามพี่น้อง ครับ สวยเลยพี่น้อง เอาละกระถมพี่น้อง ถมไว้ครับพี่น้องถมไว้ บ่าวดินขวด ว่ามันหน่อใหม่หรือมันยังแต่แถเป็นหน่อใหม่พี่น้อง นั่นไง หลี่อยู่เนี่ย โอ้ย ปาดหน่อใหญ่พี่น้องหน่อใหญ่หน่องามอยู่ครับ หน่อใหญ่ๆสวยๆเลย โอ้ ยาวโคตรโลด นี่ไงพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่องครับ ปาดครับพี่น้อง เบื้องนอนี่ครับ นี่บ่าวดินสิเอากล่องเข้าไปไกลๆครับ บ่าวดินกำลังสิย่างพานแหละครับผม โอ้ยเพิ่นหลีอยู่ หนูลี่อยู่ใต้ใบไผ่นะ พุ่นน่ะ นี่ไงครับผม หน่อบักใหญ่ครับ พี่น้อง เปิดใบไผ่ออกสิ ปาดติโถโอ้ยพี่น้อง เปิดอันนี้ออกเบิ่งเนี่ย เหลืองอุ้ยหุยบ่แม่นบ่แม่นหน่อตายดิพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งเงาเพิ่นที่ละโอ้ย ตื่นเต้นจัง เบิ่งพี่น้อง มึง โอ้ หนอนี่ นางดินหนอนี้แบบสวยสุดยอดเลยครับ เมื่อนี้นอนนางดินงามๆเลยพี่น้องผม ตรงนี้ ตอนสอนน้ำเบาดินบ่ครับพี่น้อง นอใหญ่ นอนี่ก็สิเกือบโลพุ่นละครับ โอ้ ว้าว อุ้ย ปาด อีแม่ ข่อยเอ้ย แม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านเบิ่งคลิปบ่าวดิน เห็นหน่อไม้หน่อใหญ่ๆแนวนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บักลาบ่าวดินนี่ด้วยครับ ปาด <laughs> ปุ้ยพี่น้องผม หน่อบักไงเลย มึงเนี่ย การกำบ่หุ่มเลย หน่อนี้โอ้โหชั่งน้ำหนักแล้วประมาณ หนึ่งกิโล งามปานสินไหมไม่มีสีพี่น้องโอ้ยสวยงามตามท้องเรื่องครับ นี่แหละครับเอาแล้วครับกระทมทั้งสิละพี่น้อง โอ้ยแต่แม่เป็นคำเป็นคูณ ขอบคุณแม่ธรณีเด้อขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าเงาเจ้ากอ ออกนอออกแหนงให้ลูกหลานได้อยากได้กินขอบคุณหลายๆเด้อครับ ก่อนเบาดินจะเอาใส่กระตาให้พี่น้องเบิ่งก่อน โหนะ จังไดมานอใหญ่แท้ เฮ้ย ปานอนาคอนดา พี่น้อง ผู้จากบ้านเมืองนอนไปทางเมืองนอก เห็นบ่ครับหน่อไม้ใหญ่ๆฮอยดินถิ่นอีสานพาพี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้ไผ่ป่าที่อุดมสมบูรณ์อันดับหนึ่งเลยครับของจังหวัดอุบลครับ บ้านบ่าวดินนี่แหละครับ คุณนะ <laughs> เต็มตาพี่น้องนอเดียวครับ บ่าวดินเห็นว่าอีกแล้วสองนอไม่ลุ้นน้ำกันอีกครับ หลังจากเอานอละ โลแล้วเอามาลุ้นอีกนอนี่ครับ นี่เว้ยพี่น้อง บ่าวดินกับบอกน้ำพีน้ำหนองมวนๆไปกันเด้อพี่น้องอย่าถือสาลูกหลานเด้อครับ มาบอกกับบ่ได้หัวพี่น้อง มาบอกเพิ่นกับว่าบ่าวดินเป็นใบหรือเปล่าผัดว่าเฮ้ยนี่พี่น้อง นอนี่ก็งาม นางดินครับวันนี้สับ นี่ สับ สองบาทขาดปุด งอใหญ่คือกันพี่น้อง ผม ว้ายบ่หันลายเหมือนสินมีไม่ใช่สี อันนี้สินมีไม่ใช่พุ่มครับ สินเพิ่นงามคักเมื่อนี้โอ้ย งามคักงามคักงามคักเอาละกระทม นี่การถมแบบนี้พี่น้อง ที่ให้นอนนั่งดินเฮาใหญ่ขึ้น เร็วๆครับ เออนอนนี่ไปเฮ็ดแตะปลายโผล่อยู่ครับ มึงนะครับ เห็นแต่ปลายบ่าวดินก็สิขวดตัวครับก่อนนี่นอนนั่งดินเพิ่น อวบครับ นองามแห้งพี่น้อง คุณนะ ผู้ฟังเอ้ยไผบาอีสานเสามามาจูงแขนกันมาเบิง เบิงแหน่พี่น้อง เบิงแหน่นอบางงามนึงครับพี่น้องครับ ว้าว อุ้ย อึบ อุ้ย อุ้ยหน่อสวยๆเลยครับ ใหญ่เป็นโกนเป็นโบกแบบนี้พี่น้องเบาดินที่ทมครับ เสางาบเสาเงยพี่น้อง นี่ครับเบาดินใส่เบิ้งใบมันแซงครับ พอฤดูฝนมันสิเป็นใบเห็นพี่น้องผมเบิ่งเนี่ย นี่ละเขี้ยมันแซงครับ เขี้ยมันแซงของแท้ ที่เบาดินกับเบาบอยเบาโจมาขุดนะครับ โอ้ย นี่นะครับ เขี้ยมันแซง ขึ้นตาม ค้อนใหม่ขึ้นตามเท้า โพ่งใหม่ที่เพิ่นตายครับ พอหอดฤดูฝนมันก็สิเป็นใบเห็นแบบนี้แหละครับ ฤดูแล้งมันจะบ่มีใบเด้อครับ อันนี้คือมันแซงเด้อครับเด้อบ่แม่นเกี้ยตดหมาเด้อพี่น้อง ครับ ครับผม อ่า โอ้มีนอนหนึ่งพี่น้อง นางดินนะครับเป็นเต่าไม่ใช่หนอครับเต่าเต่า เต่าก็งามอยู่ด้วยพี่น้องครับ มีเต่า นิดนึงครับ อืม อืม หมกอยู่ครับพี่น้องผม อืมหมกหมกเลยครับ หน่อนางดินสวยๆเลยครับ ขวดครับมาดินสิขวดลองมา ขวดหาครับ นี่ดิ ไม่นอนมันอยู่บ่พี่น้อง โอ้ย มันซับเอาแล้ว โอ้พี่เดี๋ยวนอนนึงครับ นอนนี่เพิ่นซับเอาแล้วครับพี่น้อยพี่ครับ นอนนี่สิใหญ่บ่ โอ้ มันใหญ่กระมุกอยู่พี่น้อง ว้าว โอ้หมกหมกหมกครับ เธอสวยงามตามท้องเลี้ยง นอแนวนี้ มันไงครับหมกหมกเลยครับผม หืม หืมโอ้นี่ครับตัวนึง อืม อ้าวอันนี้นึง โอ้ สองพี่น้องสอง สองเตาครับ นี่ เตานั่งดินนี่ครับนี่ อ้าวพี่อันนึงโอ้ยพี่น้องอันนี้พักใหญ่นึงครับเดี๋ยวบาดินจังสิให้เบิ้งครับ เอาตัวดีก่อนพี่น้อง น่า ไอ้อู้ งามอยู่ตัวงามอยู่ เห็นบากระได โอ้ยขวดไปขวดมากับพ่อพี่น้องมึงเนี่ย สวยงามตามท้องเรื่อง นั่น ขวดเอาตามอันมองไฟใหม่ตามเงาคนเนี่ยครับเห็นบอครับโดนเพิ่นโดนฝนครับพี่น้องผม นี่ครับ โดนฝนก็ออกขึ้นนอแบบงามเลยครับ เอาบดินกระถมครับ ผมโคนเพิ่น ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนอนนี่ครับ อืมนอนนี่บ่าวดินขวดออกพี่น้อง อ่อนอวยสวยพี่น้อง มันจะออกตามตาลักษณะนี้ครับแม่ครับนี่ นี่นี่โคนเงาเพิ่นนี่ครับมันจะออกตามตา นี่ครับซับเลยครับ ปาดพี่น้อง ว่าแม่นน้อยๆได้นี่ครับ งามอยู่ครับคุณนะ ซับบาทเดียวงัดข่วงลวนออกมาครับ พูนะ โอ้ย หนอ สวยๆเลยพี่น้องกำไม่หุ้มเลยนะนี่คิดว่าหน่อน้อยๆครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ เตาหนึงพี่น้องโอ้นี่นอนนะครับ เตาครับเตาเตา หน่อไม้ออดออด อืม เห็น แตกตาหน่อยๆตั้งสีบ่ได้หน่อยเด้อพี่น้องคนนะ หมกอยู่ครับเบิ่งไงครับ โอ้สวยๆครับ อ้าวนี่ดีอันนึงครับ หมกอยู่ครับพี่น้อง อืม อันนี้แห้ง พูดนะ อ่อนๆเลยพี่น้องผมผมพูดนะครับ เอาแล้วกระถมพี่น้องถมก่อน ตาแบบนี้ถ้าเขาปล่อยไว้เพิ่นจะแห้งตายซื่อๆนะครับ ว่ามันต้นเพิ่นตายได้ครับตาเพิ่นจะแห้งแล้วบ่เกิดง่ายครับต้นเพิ่นบ่ตายง่ายแล้วครับถ้ากระถมให้เพิ่น ยังควางชุ่มชื้นนะครับ ถมไว้ครับพี่น้องครับกินกันย่างหาไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้บ่าวดินได้เต็มตาแล้วครับพี่น้องบ่าวดินก็สิไปหาอีกจักสองสามกอครับ เพื่อจะย่างไปหารถครับ หนึ่งกอนี่ก็นะ มันเป็นตะมีแต่พี่น้อง ขึ้นเป็นกอสิเขียวๆอยู่ บางทีบางกอที่เฮาคิดว่าบ่มีเพิ่นก็มีได้พี่น้องครับ สอดใจโอ้ยไม่กี่ให้ก็แต่มันตอมตา โอ้ย คือจังบ่ได้เหม็นมาตอมมันคักตอมแน่แท้ ขวดตามตาก็สิได้เต้า เต้านั่งดินจังซี่พี่น้องมกมกครับ นี่ แบบนี้มกดีอ่อนดีครับ นี่ครับผม นี่ ต่อเพิ่นนี่บ่ทันได้ตายเด้อพี่น้องนี่ครับนี่ ยังเขียวๆอยู่แต่ว่าหั่น เพิ่นบ่มีล่ำขึ้นนี่คือตรงแน่เพิ่นค้ำเพิ่นคูนเพิ่นยังออก มาเตาให้เฮากินอยู่ครับสองเตาพี่น้องอันนี้บักใหญ่นึงครับพี่เนี่ย นี่ พอเพิ่นโดนฝนพี่น้องครับนี่ นี่ครับแม่เพิ่นโดนฝนแล้วก็ ดินท่ามเฮานี่ก็เพิ่นก็สิโป่งออกตามตาจังซี่นะครับนี่ เพราะฉะนั้นเวลาเฮา เวลาเบาดินขุดเนี่ยครับเวลาเราดินสาเบาดินจะถมอยู่ตลอดเพื่อให้เพิ่นชุ่มอยู่ตลอดนะครับ ต้มจิ้มนี่บ่ต้องปอกเปลือกยากพี่น้อง มกๆเลยครับ โอ้ยพี่น้อง นี่ อ่อนๆเลยครับ เอาขึ้นแบบนี้ให้กระถมพี่น้องถม ถมปิดแผลเพิ่นครับบ่ให้ บ่ให้เพิ่นขึ้นโคนนะครับ เขาก็สิได้กินหน่อไม้ ต่อไปครับเป้าดินเสียพี่น้องเบิ้งนะครับกอไผ่ที่เพิ่นตายนะครับ ไม่เพิ่นตายครับพี่น้องบ่ผิดครับ ที่เพิ่นโดนไฟไหม้นะครับนี่ครับ แล้วว่าเพิ่นตายบ่ นี่เพิ่นบ่ตายครับพอหอดฤดูฝนมันก็สิโป่งขึ้นแบบนี้ แห้งงามกว่าเก่าครับขี้ฝุ่นเพิ่นที่เพิ่นโดนไฟไหม้เป็นผงๆนะครับ โดนเหงาเพิ่นแห้ง สีงามกว่าเก่าครับพี่น้องลาบ้าวดินสิพามาเบิ่งว่านอเพิ่นสิออกบ่ครับ นี่ครับ ปกติหอดหน้าฝนมันสิเริ่มแท่งนอกันนะครับ หน้า ออกอีหลีขั้นพุ่น ขึ้นเหี่ยวนอบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวบ่าวดินสีซับเบิ้งครับ นี่ครับ นอแบบใหญ่ ปาด มึงเนี่ยครับ นอบักใหญ่ครับ นอนี่ก็กำลังผลอุ้ยนอนี่ครับ สวยงามตามทองเรื่องพี่น้อง นองามครับ ก่อไฟใหม่ด้วยครับนี่ คุณนะโอ้ หน่อแบบใหญ่เลยมากเลยครับ พุ่นนะครับ ฝ่าห้องหึมหึมมาแล้วบ่าวดินแหวงัวไปผูกไก่อยู่ครับ อ่ะถมครับ บ่าวดินกับสิย่างไปหารถเหรอครับบ่าวดินกับ ย่างไปหารถครับ แถวนี้เป็นป่าหญ้าแฝกทั้งเบิดเด้อครับ หญ้าแฝกโดนไฟไหม้ เกิดงามกว่าเก่าโดนฝนแล้วครับ ต้นเอียงหน้าก็ขึ้นงามงามพี่น้อง ธรรมชาติบ้านเฮาครับ เขียวขจี อุดมสมบูรณ์ครับ เฮาหากินอนุรักษ์ ไปนำพี่น้อง รักษาสิ่งแวดล้อม หาหน่อใหม่เฮาก็ได้กินหน่อเพิ่นครับหาแล้วเฮาก็ถมครับ ก็สิออกหน่อใหญ่ๆเฮาได้กินครับ เมืองต้นเอียงหน้าพี่น้องครับ เอียงนาสวยๆเลยครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ นานบ่าวดินฮอดรถแล้ว ฮอดรถแล้ว รอดตายแล้วครับ <laughs> นี่เป็นริมเซ่ที่บ่าวดินขามไปหาหน่อใหม่นะครับแต่ขามบ่ได้แล้วน้ำท่วมหัวแล้วครับ น้ำเป็นตะยานแห้งครับงานการหาหน่อใหม่ของบ่าวดินมือนี่ครับ นี่ หน่อดังดินหน่อใหญ่ๆเลยครับ คุณนะ มีหน่อดังดินนี่ครับบ่แม่นหน่อใหม่ตายเด้พี่น้องนี่หน่อดังดินขาวๆเหลืองๆนี่ครับ หน่อใหญ่อวบๆเลยครับ ครับผม ครับผมบ่าวดินขอบคุณแห่งเอื้อแห่งใจจากพ่อจากแม่ทุกๆหม่องบอนเด้อครับที่เขามากดไลค์กดแชร์ มาเยี่ยมยามถามไทยบ้านหน่อยๆสามหลังห้อยดินทินอีสาน บ่าวบอยแดนดินอีสานสาวเมฆอีสานพ่อเราลูกหลานบ้านห้อยดินสุขุสุคน ขอบคุณหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจ ขอบคุณหนึ่งการติดตามนะครับ จากพ่อแม่พี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ฮอยดินถิ่นอีสาน ฝากเพจในเด้อครับทาง Facebook ฮอยดินถิ่นอีสานทาง Facebook ครับ ให้แม่แม่ เอฟ ซี เขาไปกดไลค์ให้บ่าวดินแน่ ฝากบ่าวบอยนำในเด้อเพจเพิ่นกับบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับสาวเมฆอีสานพาเลาะ ขอบคุญขอบคุณพี่น้องที่ไปสู่ชีวิตพ่อพ่อแม่แม่ที่ไปมีขอบมีครัวอยู่ทางต่างแดนต่างชาตินำเด้อครับ เบิ่งคลิปบ่าวดินกินฮอดบ้านกินฮอดเฮือนกินฮอดพ่อกินฮอดแม่กินฮอดอดีตที่เคยเฮ็ดเคยสร้าง เคยสัมผัสเคยอยู่เคยอาศัยกินฮอดฮอยดินถิ่นอีสานในเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิถีชีวิตของคนอีสานกลุ่มหนึ่งไปให้พ่อพี่น้องทั่วโลกได้ฮู้ได้เห็นนำแน่ครับ ขอเป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องผมเบิดสุขุสุคนร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งผู้อยู่ทางต่างแดนก็ให้มีเงินมีทองร่ำรวย กลับมาบ้านกลับมาเมืองเด้อพี่น้องสวัสดีครับ